เบียนสมรสฉันอยู่ไหนเนี่ย ก่อนแต่งงานไม่กี่ชั่วโมง ฉันได้ยินเสียงว่าที่สามี คุยกับผู้หญิงคนอื่นในบ้าน
ช่วงนี้ไม่ต้องมาหาผมบ่อย
แหม นี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายอย่างที่คุณบอกไงคะ
ตั๊ก
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ฉันจะแจ้งความ มีคนแอบเข้าบ้านของฉันค่ะ ฉันเสียใจจนช็อกกับภาพที่เห็น และโวยวายไม่ออกเลย
ตั๊กเปิดประตูให้พี่หน่อยตั๊ก โอ้ย ตั๊ก
ช่วยเปลี่ยนรูปแต่งงานเป็นคลิปในไดให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ หรือว่าจะยกเลิกงานแต่งเหรอ
แล้วเจ้าบ่าวล่ะ
แต่ไม่เห็นบอสเลยนะ
ขอให้ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะคะ แล้วก็ช่วยเงียบให้แป๊บนึง ก่อนอื่นเลย ฉันต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมงานหญิงโสดแห่งปีอย่างฉัน
ฮะนี่มันเรื่องอะไรกันอะ
ตอนนี้เนี่ย ฉันได้สั่งอาหารแล้วก็เหล้ามาเพิ่มแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกให้เต็มที่
นี่มันหมายความว่าไงอ่ะ
อ้าว อดีตสามีของฉันมาแล้วเหรอ ทำไมถูกปล่อยออกจากกรงขังเร็วจังเลยอะ
ที่รักคือ มันไม่ใช่ที่หนูเห็นนะพี่อธิบายได้ไม่ใช่เรื่องจริงเลย
ยังจะตอแหลอีก หนูยกเลิกงานแต่งไปแล้ว ช่วยให้เกียรติกันด้วย
ตั๊ก วันนี้มันงานมงคลนะช่วยใจเย็นหน่อยได้ไหมอย่าใจร้อนสิ
ใจร้อนเหรอ แล้วใครมันจะไปใจเย็นเหมือนพี่ล่ะ อีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะแต่งงานกันอยู่แล้ว ยังแอบไปเล่นชู้กับคนอื่นอยู่
เฮ้ย บอสมีชู้เหรอวะ
ไม่น่าล่ะถึงยกเลิกงานแต่งอ่ะ เออ
คุณตั๊กคะ คุณตั๊กใจเย็นๆก่อนนะคะ วันนี้มันงานแต่งคุณตั๊กนะคะ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นเธอนี่เอง
คุณตั๊กมาตบฉันทำไมอะคะ ถึงคุณจะไม่พอใจสามี แต่คุณตั๊กก็ไม่ควรจะมาลงกับแม่บ้านแบบฉันอย่างนี้นะคะ
แม่บ้านเหรอ คิดว่าเป็นเมียอีกคนซะอีก ตอนแรกฉันก็คิดว่าผู้ชายเนี่ย จะโหยหาความเยาว์วัยแล้วก็ความงดงามนะ แต่มันไม่ใช่อ่ะ ผู้ชายมันโหยหาความสดใหม่ต่างหาก
ทำงานเหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะ ดูสิเนี่ยไทยพังหมดแล้วค่ะคุณผู้ชาย เออ นี่ก็ใกล้จะถึงงานแต่งคุณแล้วอ่ะ ฉันว่าช่วงนี้เนี่ยเราควรจะเว้นระยะห่างกันหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณตั๊กเขามาเห็นเนี่ย เดี๋ยวอาจจะเกิดเรื่องขึ้นมาได้อะค่ะ อีกอย่างเนี่ยหน้าที่การงานของคุณผู้ชายก็ต้องพึ่งคุณตั๊กเขาด้วยอะค่ะ เอาเป็นว่า ถ้าเกิดว่าฉันคิดถึงคุณผู้ชายเมื่อไหร่เนี่ย ฉันจัดการตัวเองได้ค่ะ ฉันรู้ว่าฉันควรจะอยู่ตรงไหน
มีแต่คุณนะเนี่ย ที่เข้าใจผม
คุณตั๊กมาแล้วเหรอคะ พอดีว่าคุณบอสเขาบอกว่าคุณตั๊กเป็นประจำเดือนนะคะ ก็เลยให้ฉันเอาผ้าอนามัยกับที่ประคบร้อนมาให้อะค่ะ
อ๋อ แต่นี่ฉันก็เลิกงานจะกลับบ้านแล้วนะ ไม่เห็นต้องลำบากไข่มุกเอามาให้ฉันเลย อ่ะงั้นเอางี้ปะขึ้นรถกลับบ้านด้วยกันเลยไป
ค่ะ
พี่บอสเดี๋ยวแวะห้างให้หนูด้วยนะหนูอยากช้อปปิ้งอ่ะ พี่บอส
ฮะ อ๋อ ได้สิ
ทำไมช่วงนี้พี่ดูใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย ไข่มุกต่อไปเวลาเอาข้าวเที่ยงมาให้พี่บอสเนี่ยอย่าลืมเป็นหูเป็นตาให้ฉันด้วยนะว่าพี่บอสเนี่ยแอบไปหลงเสน่ห์สาวสวยที่ไหนหรือเปล่า
<laughs> คุณตั๊กสบายใจได้เลยค่ะ คุณบอสเนี่ยเขาไม่มีทางทะเลทลายกับสาวพวกนั้นหรอกค่ะ
ใช่ ทำไมคิดแบบนั้นน่ะ ที่พี่เหม่อลอยเพราะว่าพี่มัวแต่คิดเรื่องงานแต่งของเราไง พี่สาบานเลยนะ ทั้งชีวิตพี่มีแค่หนูคนเดียว
อย่างที่คนเขามักจะพูดกัน ว่าเซนส์ผู้หญิงถูกเสมอ แหม วันนี้มันเป็นวันอะไรกันเนี่ยทำไมแม่บ้านของฉันถึงได้แต่งตัวสวยขนาดนี้
วันนี้ฉัน มีนัดเดทอะค่ะ พอดีว่าที่บ้านเขาแนะนำมาให้ แล้วเขาก็ทำงานอยู่แถวนี้ด้วยค่ะคุณตั๊ก
งั้นก็พอดีเลย อ่ะนี่ ฉันตั้งใจซื้อมาฝากเลยนะ
โอ้โห เฮ้ย ลิปสติก สวยมากเลยค่ะคุณตั๊ก
ลองทาดูสิ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฮัลโหลค่ะหัวหน้า อ๋อ ค่ะ
ทำไมต้องนัดเดทด้วย
ทำไมล่ะคะ คุณบอสหึงเหรอคะ ฉันก็แค่โกหกคุณตั๊กเขานะคะ จริงๆแล้ว ฉันตั้งใจจะใส่ชุดนี้เนี่ยไปหาคุณบอสคุณต่างหาก
ตั๊กคือพี่ขอโทษนะที่ผ่านมาพี่ก็ยอมรับอาจจะมีเผลอตัวไปบ้างแต่หนูรู้ไว้นะหนูคือที่หนึ่งในใจพี่เสมอนะตั๊ก
ฉันไม่เข้าใจผู้ชายเจ้าชู้ ว่ามันคิดอะไรอยู่ ถ้าเมียจับไม่ได้ว่ามีชู้ ก็ยังอยากมีเมียอยู่ แล้วก็อยากมีชู้ไปด้วย
ที่รักคือพี่สาบานเลยสาบานว่าต่อไปนี้พี่จะ
พอเหอะพี่บอส ผู้ชายอย่างพี่เนี่ย สาบานไปมันก็ตายฟรีเปล่าๆคนมันเคยนอกใจอะยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องทำอีก มันคงไม่ทำแค่ครั้งเดียว แต่สำหรับคนที่โดนนอกใจเนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว ขอให้พี่เนี่ยมีความสุขกับการเลิกครั้งนี้ ไป เกือบลืมไปเลยอ่ะ หนูมีของขวัญชิ้นใหญ่จะให้พี่ด้วยนะ เปิดเลยค่ะ
เฮ้ยเล่นชู้กับแม่บ้านในห้องเมียตัวเองเลยเหรอวะ
เก็บไฟล์กล้องวงจรปิดทุกตัวในบ้านตั้งแต่ไข่มุกเข้ามาทำงานให้ฉัน
เอ้ย หยุดถ่ายนะเว้ยห้ามถ่ายนะ
จะถ่ายเลยนะคะฉันขอร้องค่ะทุกคนทุกคนคะ
ไอ้เจ้าหน้าที่อยู่ไหนวะปิดทีวีดิว่าจะ อย่าถ่ายนะเว้ยออกจากงานไปเดี๋ยวนี้เลยออกไปออกไปออกไป โอ้โห
คุณตาครับ คุณยังเด็ดขาดเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้บริษัทของผมรีบไล่คนนิสัยแบบนี้ออก ส่วนบริษัทของเราเนี่ยยังร่วมงานกันเหมือนเดิมนะครับ ว่าแต่วันนี้เนี่ยคุณจะให้ผมร่วมยินดีหรือว่าแสดงความเสียใจดีครับ
ก็ต้องยินดีสิคะ
ขอตัวนะครับ
ค่ะ
หัวหน้าฟังผมก่อนครับหัวหน้าครับหัวหน้าครับ
คุณตาคะฉันขอโทษนะคะเห็นแก่ที่ฉันดูแลคุณมาหลายปี
ได้ เห็นแก่ที่เธอดูแล ผัวฉันมาหลายปี เรื่องของเธอเนี่ยฉันรายงานไปยังบริษัทแม่บ้านเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้เนี่ยต่อให้เธอจะเป็นแม่บ้านมือทองก็คงจะไม่มีใครรับเธอเข้าทำงานแล้วแหละ อยากจะมาเป็นแม่บ้านส่วนตัวให้ผัวฉันนักไม่ใช่หรอ นี่ไงต่อไปนี้เนี่ยเธอก็จะได้กลายมาเป็นแม่บ้านให้เขาอย่างเต็มตัวแล้ว เฮ้ยน่าเสียดายจังเลยเนาะปาร์ตี้จบซะละ แต่ถ้าพวกเธออยากจะจัดงานแต่งกันต่อก็ตามสบายเลยนะ
คุณตาคะคุณตา
เป็นเพราะเธอคนเดียวเลยเห็นไหม